สุดๆ เลยบ่ สวัสดีครับ สวัสดีอ้ายน้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ คือเก่าเหมือนเดิมแหละครับ เห็นหน้าค่าตาวันนี้ก็คือเก่าแหละครับ บ่ต้องอธิบายหยังยาว
เดิมๆ บ่ คนบ้าน
ๆ หาอยู่หากินคือเก่าครับ เข้าป่าเข้าดงคือเก่า ดอกกระเจียวเป็นหลักครับ มีคนมารับซื้อฮอดเฮือนฮอดซาน กิโลละ 70 บาท ไผสิบ่เอาเนาะ <laughs> บ่ต้องปอกเปลือกครับ เขามารับซื้อฮอดบ้าน ก็เลยพากันเข้ามา มากันสองคนคือเก่าครับ คนอื่นน่ะป่วย ป่วยการหมด <laughs> หลายครับ ดอกกระเจียวหลาย อันนี้คือเขาเว้า เขาบอกมาแล้วเมื่อคืนนี้แม่นบ่ บอกว่า 1 กิโล 70 บาท บ่ต้องปอก คือบ่ต้องปอก บ่ต้องซ่อม
เน้นดอกนุ่มๆ มาเลยเขาว่าเนาะ ดอกแก่เขาบ่ค่อยเอาปานใดนะ
10 โลก็ 700 แล้วครับ ซึ่งโอกาสวันนี้หายาก กินเบื่อกินหยังล่ะ วันนี้เขาจะเอาไปขาย เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันว่ามันสิได้บ่ครับ มันสิได้หลายส่ำใด มันสิได้ค่าแรงอยู่บ่เนาะ อ่ะ ตามเบิ่งนำกันครับผม ไป สวยงามมาก ฮังใหญ่เนาะ หลายเด้อน่ะ เออ เออ มะม่วงไข่บ่ มะม่วงป่าน่ะ โอ้ย บักม่วงป่าครับ เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งบักม่วงป่านี่ สุกบ่นี่ โอ้ หลายขนาด มะม่วงป่า นี่ต้นมันนี่ ไปกินใช่ปะ บ่คันดอก มันสุกแล้ว โอ้ย มาหาตั๋วเด็กน้อยตัวนี้ ส้มส้มไหม อ่ะ ขึ้น แน่นอนเนาะ หลายเติบ ของเจ้าได้หลายบ่ เจ้าฟ้าวมาโพดอยู่หม่องนั้นล่ะ วนเวียนมีแต่ปุบรูปรุดซะนี่ ส่วนดอกแบบใหญ่ๆ บ่เอาเลย เพราะว่าส่วนมากมีแต่ดอกน้อยๆ ปุบรูปรุด ข้อยก็เอาอยู่หั่นล่ะ ไปเดี๋ยวนี้ยังเหลืออยู่เพียบอยู่ นี่ก็โอเคแล้วนี่ หลายแล้วเมื่อยเนาะแน่นอนเนาะ
เมื่อยแล้วมันแดดแล้ว เหงา มือคนบ่กวาดตัวนั้นเมื่อยแล้วมันแดดแล้ว
หลายเติบ ของเจ้าได้หลายบ่ เจ้าฟ้าวมาโพดอยู่หม่องนั้นล่ะ วนเวียนมีแต่ปุบรูปรุดซะนี่ ส่วนดอกแบบใหญ่ๆ บ่เอาเลย เพราะว่าส่วนมากมีแต่ดอกน้อยๆ ปุบรูปรุด ข้อยก็เอาอยู่หั่นล่ะ ไปเดี๋ยวนี้ยังเหลืออยู่เพียบอยู่ นี่ก็โอเคแล้วนี่ หลายแล้วเมื่อยเนาะ
เหงา มือคนบ่กวาดตัวนั้น
<laughs> ไป กลับบัดนี้เฮาก็ได้ มีพักเอาแฮงแล้ว อันนี้ได้กลับ ขณะนี้เป็นเวลาบ่าย 2 โมงนะ พอดีแล้ว เฮาก็ได้หลายอยู่ อ่ะ โอเคครับผม เทื่อหน้าเจอกันใหม่ คืออยู่ป่าอยู่ดงคือเก่านั่นแหละครับ